ผัดซีอิ๊วเส้นเล็กเจ้า สมศรีใส่กระเทียมแล้วก็เอากุ้งใส่ ใครอยากเอาหมูใส่ก็ได้เนาะ แต่สมศรีเอากุ้งใส่นะคะ ข้างนอกก็ฝนตก เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเจ้า ใส่เส้นลงไป เส้นเล็กนะ สมศรีเอาแจ้น้ำ เส้นเล็กแบบแห้งอะเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่น้ำตาล ชูรสเจ้า ใส่พริกป่น ใส่ไปเลย เพราะว่าจาคอบแกใส่ไม่เป็น เราต้องใส่ให้แกเนาะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าใครมีต้นหอมก็ใส่ต้นหอม แต่สมศรีไม่มีก็ไม่ได้ใส่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ใส่พริกไทยนี่เจ้า อร่อยไหม
อืม
เขาบอกอร่อย ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
When I say ไม่เผ็ด sounds like almost I speak Thai.
พูดแต่วันเดียวไม่เผ็ดฮัลโหลเอ็นชันพอจะแล้วกินข้าวนางอยู่ในตัว You very good boy อะ Naughty boy อะ
Thank you.
ส่วนไอ้หมูนั่งอยู่เนี่ยข้างแม่ ใช่ไหมหมู <laughs> อยู่ใกล้กันได้คบกัน เส้นเล็กผัดซีอิ๊วฝนตก ได้กับข้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปกินของกินอาหารไทยแล้ว ใช่ไหมลูก You can eat with that one.
Something tastes a little bit different.
I put little bit black salt, I think.
Black sauce.
See color black.
Mm.
Probably นะ
Well, that's okay.
น่าอร่อยใช่ไหม Pork for steak อะใช่ไหมท่านไปไหมฝนตกทั้งวันเลยวันเนี้ยมัดเลน
Mm.
Thailand also have.
Yeah. What do you think, Connie, about <clears throat> where to sleep, everybody?
We have hotel.
What hotel?
That hotel you want? Oh, uncle also have hotel.
Uncle,
Girl for boyfriend.
Okay. For there, he already built?
Next to road.
How is it? Is it nice?
I don't know. I never looking.
Can we see a photo?
I ask แก้ว
Yeah.